คุณณพงษ์ค่ะเล่าให้ฟังถึงธุรกิจของ Ocean Marina Yacht Club หน่อยค่ะเราทำอะไรบ้าง
ที่นี่เนี่ยเรามีท่าจอดเรือยอชต์นะครับปัจจุบันมีเรือจอดอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าลำ แล้วก็เรามีโรงแรมซึ่งเราปัจจุบันเราปิดปรับปรุงอยู่เนื่องจากโควิดนะครับผมก็ตั้งใจจะทำใหม่ให้ดูดีเลยนะครับแล้วก็มีคอนโดเพื่อขายด้วยนะครับปัจจุบันเราเปิดขายอยู่ชื่อโครงการ Ocean Portofino Condominium นะครับก็เป็นคอนโด luxury นะครับขายขายคอนโดริมทะเลติดท่าจอดเรือยอชต์ครับ
ขอถามถึงตัวเรือยอชต์ก่อนเพราะว่าอยู่ตรงหน้าแล้วเนี่ยนะคะคือตอนนี้เรามีเรือจอดอยู่เท่าไหร่คือรายได้เรามาจากไหนคะเป็นค่าเช่าหรือว่าเป็นยังไง
เรือเรามีอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าลำนะครับรายได้หลักก็คือเราเก็บค่าเช่ารายเดือนนะฮะก็แต่ละลำก็จ่ายค่าเช่าตามความยาวของเรือเราคิดตามความยาวของเรือตามขนาดของเรือนะฮะขนาดใหญ่ต่อเดือนก็แพงหน่อยเริ่มต้นตั้งแต่เดือนละประมาณหมื่นกว่าบาทจนลำใหญ่ๆมากๆก็เดือนเกือบแสนก็มีนะครับก็เป็นรายได้ค่าเช่าที่ค่อนข้างมั่นคงนะครับต้องบอกว่าโควิดเองก็ได้รับผลกระทบบ้างแต่ไม่เยอะมาก เรือส่วนใหญ่ประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็น private yacht ก็คือเป็นที่ใช้ส่วนตัวจริงๆนะครับใช้กับเพื่อนใช้กับครอบครัวก็จะไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากโควิดเท่าไหร่นักเรามีประมาณ ห้าถึงหกสิบ ลำเองเนี่ยที่เป็นเขาเรียก yacht charter ก็คือพวกเช่าเหมารายวันไปเที่ยวเกาะต่างๆก็ทำเป็น commercial นะครับพวกนี้เองก็ต้องบอกตรงๆว่าลูกค้าต่างชาติหายไปก็ได้รับผลกระทบพอสมควรเหมือนกันบางลำยังขายลูกค้าไทยได้ก็ก็ยังพออยู่ได้นะครับ
อย่างถ้าเป็นช่วงก่อนโควิดนี่สัดส่วนลูกค้าต่างชาติกับชาวไทยนี่มากน้อยขนาดไหนคะ
ประมาณ เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับก่อนโควิดเนี่ยเรามีลูกค้าเฉลี่ยประมาณวันละพันกว่าคนก็เป็นต่างชาติสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย คนมีคนเป็นคนไทยสักประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย คนเสาร์อาทิตย์ก็อาจจะมากหน่อยนะ พันสองร้อย ถึง พันห้าร้อย ปัจจุบันนี้เรามีคนไทยกลับเข้ามาเที่ยวประมาณวันละ สามร้อยถึงสี่ร้อย คนก็ถือว่าคนไทยเองส่วนใหญ่ก็กลับมาหมดแล้วนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าไปต่างประเทศไม่ค่อยได้ด้วยนะฮะตลาดเล่นเรือยอชต์เองในอดีตก็ เป็นที่บูมอยู่แล้วดาราต่างๆก็ค่อนข้างให้ความสนใจค่อนข้างดีปัจจุบันเราก็ได้รับนักท่องเที่ยวชาวไทยยังมาใช้บริการอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรายังไม่นับช่วงโควิดนะคะอยากรู้ว่าปกติแล้วเนี่ยอัตราการเติบโตของธุรกิจนี้นี่เป็นยังไงคะ
เฉลี่ย สี่ถึงห้า ปีย้อนหลังก่อนโควิดเนี่ยโตเฉลี่ยปีละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถือว่าเป็นการโตที่ที่เติบโตอย่างมากนะฮะเราสังเกตจากจำนวนเรือ charter boat ที่มีเพิ่มขึ้นที่เข้ามาจอดที่เราเพิ่มมากขึ้น เราเก็บสถิติจำนวนนักท่องเที่ยวที่ขึ้นลงผ่านท่าจอดเรือเราเนี่ยจะเติบโตขึ้นค่อนข้างเยอะครับ
เห็นตัวเลขแล้วโหไม่ธรรมดาเหมือนกันเนาะ
วันละพันกว่าคนก็ถือว่าเยอะนะฮะถือว่าเยอะพอสมควรเลยอาจจะไม่ค่อยเห็นมากนะเพราะว่าตอนเช้ามาปุ๊บก็จะกระจายลงเรือต่างๆอย่างที่บอกเรือบางลำจุได้ สามถึงสี่สิบ คนบางลำขึ้นไปถึง เจ็ดถึงแปดสิบ คนนะฮะ สี่ถึงห้าสิบ ลำที่เรามีอยู่ก็รับกันไปลำละ สี่ถึงห้าสิบ คนก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ
แล้วธุรกิจของโรงแรมล่ะคะในช่วงก่อนโควิดเป็นยังไงบ้าง
คือช่วงก่อนโควิดเองก็ต้องยอมรับว่าพัทยาเองเนี่ยตลาด weekend เองเนี่ยคนไทยเป็นหลักอยู่แล้วแต่ว่า weekday ยังไงก็ต้องพึ่งต่างชาติ weekday เนี่ยต่างชาติก็จะเป็นจีนซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งช่วงนี้ก็หายไปแต่ก่อนโควิดเองก็จีนก็ค่อนข้างเยอะนะครับที่ที่มาเที่ยวในเมืองพัทยาเอง เราเองก็กลุ่มลูกค้าที่บอกเนี่ยนะฮะ เนื่องจากโควิดเองเราเลยตัดสินใจปิดโรงแรมนะฮะปรับปรุงใหม่ก็ตั้งใจว่าสิ้นปีนี้ก็น่าจะเปิดรับธุรกิจท่องเที่ยวที่จะกลับเข้ามาใหม่นะครับ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก ค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยละค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ อย่าลืมติดตามที่ Facebook TNN Live หรือว่าติดตามช่องทางอื่น ๆ ได้ง่ายเพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ